คุง วันเกิดวันเกิดย้อนหลัง
เอาอะไรมา
มีคนมีคนมาเคาะมีคนมาเคาะมีคนมาเคาะ Happy birthday to you Happy birthday แปลว่าใครมาท่านตั้งแต่แรกน้ำยังนี่วันนี้วันเกิดเฮ้ยไม่ใช่วันเกิดย้อนหลัง
ไม่ เออย้อนหลัง
วันเกิดย้อนหลัง
เออ
นี่วันเกิดฉันแต่ฉันจำได้นะไม่ใช่ไม่มีใครจำ
เออใช่เออเนี่ยผมวาดไว้ละ
โกต๋องจำได้
เออซีโร่วาดไว้
วันเกิดวันเกิดใคร
ฮะ
วันเกิดใคร
มันเกิดผมเนี่ย
ย้อนหลังใช่ไหม
ย้อนหลัง
วันนั้นวันนั้นไม่มาไม่อยู่แล้วแปลว่าแปลว่าใครมาเนี่ย
เออ ท่านผมไม่ใส่รหัสว่าเออ
อ่ะเดี๋ยวเป่าเค้กก่อนเป่าเค้กก่อนเป่าเค้ก เป่าวันเกิดนะ Happy birthday เอาเป่า
สว่างแล้ว
to you อ่ะ
เดี๋ยวสว่างแล้วเดี๋ยวเราต้อง
อ่ะเอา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  อ่ะโอเคแค่นี้ครับ
กินกินเลยอยู่
มาเชิญครับเชิญเชิญไม่แค่เป่าเค้กไปพอแล้ว
เอา เอา
เชิญโชคดีนะขอบคุณนะอุตส่าห์เป่าเค้กวันเกิดให้โชคดี
เดี๋ยวดิ
ฮะ
ไปทักกันดิ
ไม่ใช่มีแท็กไม่ใช่ต้องเป่าแล้วเค้ก
ไม่ เขาก็ไม่ใช่ไปแล้ว
อุตส่าห์เป่าเค้กวันเกิดให้ไม่ต้องเป่าแล้วขอบคุณมากนะ ขอบคุณที่เป่าเค้กนะ
อ่าพี่พี่ไม่เป็นไร พี่พี่ก็ไม่ว่าเดี๋ยว
อ๋อนี่มันเกิดมานี่มานี่ก็ต้องซื้อเค้กฝากเลย
พี่พี่ไม่เอา
อันนี้กินกินก่อนกินก่อน
กินก่อน
กินก่อนเชิญนั่งนั่งนั่ง วันเกิดย้อนหลังแหมไม่ได้เจอหลายวัน
เออเดี๋ยว เขาพี่ดิเขา
ไม่ลืมไม่ลืมแต่แค่ไม่พูด กินเค้กก่อนกินเค้กก่อนค่อยคุยอย่างอื่นไม่เอากินก่อน กินก่อนแล้วค่อยวางที่หลังเอาน้ำทานก่อนวันเกิด
อืม
อืม
เนี่ย
เอาชิ้นเตาอ่ะ นี่มีแขกรับเชิญมาด้วย อ่ะเชิญ แขกรับเชิญรอก่อนรอน้องก่อนเชิญ เชิญ อ่ะเชิญเชิญได้ก่อนกันเชิญได้เชิญได้ครับ Happy birthday พี่ชายหน่อย Happy birthday ก่อน
เดี๋ยวไปจับให้นะ
Happy birthday
Happy birthday ก่อน Happy birthday ก่อน
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you.
จะแบ่งน้องกินไหมเค้กอ่ะ
มากินไง
อ่าแบ่งน้องกินด้วยแบ่งน้องกินด้วย แบ่งน้องกินด้วย
เดี๋ยวไปจับไปจับให้
แบ่งให้น้องมั่ง อันนี้ก็ต้องเอา
อะไรอันนี้มีงาน
ขอ
อันนี้เป็นงานผม
ให้น้องกินมั่งแบ่งกินโอ้โหอ่ะ
เออทำข่าวน้อยสุดยาเป็นอะไร
เอากินให้กินกินกิน
ผมจะเปิดร้อง
วัน ย้อนย้อนหลังวันเกิดคุงแบ่งน้องกินด้วยอืม
อ๋อแสดงว่าน้อง
อืมน้ำคนขวด แล้วเป็นไงสบายดี
สบายดี
คิดถึงโกตองไหม คิดถึงโกตองไหม
คิดถึง
คิดถึงแค่ไหน
คิดถึง
คิดถึงมาก
ก็ถึง
คิดถึงมากนะอยู่อยู่เป็น
อยู่เป็น
อยู่เป็นแล้วท่านอะอยู่เป็นไหม
เป็น
ท่านสบายดีไหม
เป็นสบาย สบายดี
สบายดีไม่ได้เป็นสบายนะ
สบาย เป็นซื่อไส้
อืมขึ้นไส้
อีซื่อไส้เพิ่มเป็นไส้ จะเตรียมสอนร่างกาย
อืม
อะไรครับเนี่ย
หมดยังอ่ะหมดเก็บ ได้เรื่องอยู่ไหมอร่อยไหมมาหมดยังอ่ะหมดเก็บ กดเก็บ
อันนี้ต้องต้องต้อง
ขอบคุณยังขอบคุณพี่เอกยัง
ม่อนกินอะไรนะวันนี้วันเกิดเอาเลี้ยง
อ่าว่าเกี่ยวเลี้ยงเกี่ยวเลี้ยง
ใช้ปากเลยใช้ปากเลย
ใช้ปากที่ปากหน่อยอ่าเอาบอกน้องเนี่ยวันนี้
เออเดี๋ยว
มันกินอะไรอ่านี่ของต่างเพื่อผักขนม
เอาเลือกเลือกเลย
นี่
เลือกเลือกยังไงให้ผมแจกหรือไง
แล้วยังไงอ่ะแล้วยังไงอ่ะอ่ะ
หรือให้แจกหรือท่านโจสองจะแจก
อาจจะแบ่งให้น้องไหม
แบ่งเลยเลือกเอาเลยดิ
แบ่งแล้วแบ่งให้น้องนะอ่าน้องเลือกเอา
เอาตอนนี้ พี่เนี่ยรักเด็กใช่
อันนี้เรากำลังจะผ่าของงานวันเกิดวันเกิดย้อนหลังให้เอกคุงอ่าแบ่งให้น้องเท่าไหร่
พี่โนบิตะเนี่ยรักเด็กใช่
อ่าแบ่งให้น้องเท่าไหร่
เออ ไม่ทำหรอกเอาเลือกเอาเลือกเอา
เอาเลือกเอา
อ่านอ่านให้ฟังดิอ่านฟังหน่อยอืม
ใจดีนะ วันนี้วันเกิดเลือกเอา
อ๋อนี่คอตูมกินอะไร
เอาอะไรอีกอ่ะ อ่ะแบ่งให้น้อง
อ่ะ
อ่ะแบ่งให้น้อง
อ่าอันนี้แต่เราเลือกทางนี้นะเพราะว่าเราเลือกอันนี้
ฮะ อ่ะแบ่งให้น้อง
อันนี้สีเขียวไปอันดับหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวนี้เป็น
อ่ะอ่ะไหนของตัวเองอ่ะไหนอ่ะเราจะดูจะดูนะว่าเขาจะเอาอะไรบ้างแล้วเขาจะแบ่งอะไรให้น้องอ่ะ
ไม่ เออแต่ผมผมขออย่างเดียวพอเอาเขาพี่ห่อเดียวพออย่าไปโลภ
อืม อ่ะเดี๋ยววางก่อนตัวเองเอาแค่ไหนแล้วจะแบ่งให้น้องแค่ไหนอ่ะ อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวต้องอ่านหนังสือก่อนไม่ได้
อ่ะจะแบ่งอะไรให้น้องอ่ะ
ตอนนี้ว่ากรุงเทพ
อ่ะน้ำอะไรแบ่งแบ่งอะไรให้น้องอ่ะ
ญี่ปุ่นเอ่อทางนี้เขาเก็บกูเตรียมแล้วพอ
ถือถุงไว้ถือถุงไว้เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเวลาเขาแบ่งเวลาพี่เขาแบ่งให้เอาใส่ถุง
มันจะไปทางไหนวะ ทางนี้ผู้หญิงเขาเป็นคู่นี่หว่าเออใช่ไหมครับเจเป็นคู่
อ่ะ ครับครับเจ๊อ่ะ อ่ะ
เอาเป็นคู่ไอ้ดีเจ
เอาถุงเก็บไว้เดี๋ยวเวลาพี่เขาแบ่งให้เขาใส่ถุงอ่ะแบ่งอะไรให้น้อง
อ่ะเอาเลือกเอาเลยเดี๋ยวเพลงนะเขา
เราแบ่งให้น้องดิวันนี้วันเกิดเราเอ้ยวันนี้วันนี้ไม่ใช่วันนี้วันเกิดเขาคือเป็นวันย้อนหลัง
เรียกเลือกลำบาก ม่อนชอบกินอะไรอ่ะ เราเราวันนี้เห็นเห็นว่าไปทิ้งปลาทางมาเลยไม่ได้ทางญี่ปุ่นเขาจะ
คือช่วงนี้ผมมีงานยุ่งๆไม่ค่อยได้มาไม่ได้
เกิดสงครามแนวนั้นตรงทิ้งปลาที่หลังเขาทิ้งปลา
ไม่เอาดิเรื่องสงครามไว้ก่อนอ่ะอันไหนจะแบ่งให้น้อง
เลือกเอาสิ
เราแบ่งให้น้องสิน้องไม่กล้าหยิบมันเป็นของเราอ่ะ
ทางพี่เลือกเสร็จแล้ว ก็เราเลือกเอาเลยทางผม
อ่ะพี่ใจดีนะพี่ขอเลือกเอาอยากได้อยากได้อยากกินไหนหยิบเอาใส่ถุงหยิบใส่ถุงหยิบใส่ถุง
ทางพี่ญี่ปุ่น ทางนี้ทางนี้ให้ณเดชน์เขาขอนแก่นเนี่ยเทียบก่อนไม่ได้
อ่า
นี่คือสาเหตุที่ต่อยกันน่ะ
อ่า
ใช่เขารู้แล้วที่ชกณเดชน์อะ
ฮัลโหล
ไปลงอยู่หมักหมู
อ่ะอันไหนแบ่งให้น้องน้ำน้ำเอกคงอันไหนอันไหนให้น้องอ่ะ
ไอมอนไอดู ทางพี่ตาไม่ค่อยดีเลย
เรื่องมากสำหรับ
ทางพี่เออม่อนรีบๆเลือกพี่
อ่ะมันเอาไหนมันหยิบเลยพี่บอกให้หยิบเลยอยากได้ไหนหยิบเลยอ่ะ
เขาเห็นภาพว่าม่อนโกโตะเนี่ยคนเดิมเนี่ยทางนี้
อ่ะ ก็โตะกาโตะคนเดิม
เดี๋ยว ทางพี่เขารู้ เออเรียกอะไรกินอะไร
ขนมไม่เอาเหรอขนมอ่ะ เอาใส่ถุงไงใส่ถุงไว้พี่ให้หยิบเอาใส่ถุงไว้ก่อนอ่ะแบ่ง
แจ้วป่ะ
เจ๊เปล่า
เจ๊เจ๊ป่ะจะหวัง
อ่ะให้เจ๊ไหนให้เจ๊
เจ๊เรียกเขาสิ
อ่ะหยิบให้เขาสิเขาไม่กล้าหยิบ
อ๋อเขารู้แล้วเดี๋ยว
อ่ะไหนให้เจ๊หยิบมา
ทางนี้เรางงทางนี้เอออันนี้เอบิเซนนะเพื่อเอบิเซนนะ
ไปหยิบให้ที
แล้วแล้วแล้วเจ๊เรียกสิเขาเขาไม่เรียกเลย อ่ะอันนี้ไอ้
อ่ะอ่ะอันนี้ให้เจ๊
ไอเจ๊ไอเลือกเจ๊เลือกเอาตัวไหนพี่เลือกอ่า
อ่ะอันนี้ให้เจ๊ เอาอันนี้ อันนี้ให้เจ๊
เขารู้แล้ว
อันนี้แบ่งให้เจ๊
ทางนี้ผมไม่นุ่นผมเงียบไง
ไม่ได้ครับพูดคำนี้
ฮะ
ห้ามพูดคำหยาบ
เออ E
อ่ะ
S I M คือ
อ่ะมอนเอาไหนมอนมือค้างนะกูจะหยิบอะไรดีแบบ
คำว่าเงียนไทย
ไม่ได้นะตบปากนะ
ว่าอย่างเออเขาว่าอย่างทำเลย
พูดเพราะนะ เด็กดูเยอะไม่ได้เลย
เออพี่ขอโทษเพราะว่าทาง
อ่ะขอโทษแล้วเขาขอโทษนะขอโทษด้วยครับ
ทางทางพี่เมาเหล้าขอ
ครับ
สาโทสาเกเดนเน่
ขอโทษด้วยครับ
เออเออ เต็มที่เขาเลย
แป๊บนึง
ทางนี้อากาศทิ้งมาแล้วก็คนหล่อมาแล้วนะ
โอเค
ทางขึ้นนะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาคืนด้วยเอา เอา
แล้วทาง
ยืดอยู่ที่ไหน
ไผ่เข้าสิงดู อืมหนังอะไร เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวพี่จะสอนทำโมงให้นะว่า
อย่าเพิ่งจุดนะ
พี่ครับเพื่อน
แป๊บนึงถ่ายอยู่แป๊บนึง
มันมันเลือกไปเลย แต่นี่เอาสีเขียวหรือสีส้มเดี๋ยวจะต้องสอนทางกายญี่ปุ่นให้นี่เขา
มอนเอาสีเขียวหรือสีส้ม
เดี๋ยวเขาจะโอนเงินให้พี่ไง
สีเขียว
พี่จะล้มละลายแล้วเขา
อ่ะสีเขียวหยิบ อ่ะเราเอาสีส้ม
พี่เขาบอกนะ เขาบอกเขาพูดผมขอพูดนะพูดผมโทรไป
แปลแว่นใครมาเท่นะ
แว่นโนบิตะครับ
แว่นโนบิตะ
โนบิตะคาร์เพนเตอร์
ครับ
เออที่นะ
โนบิตะนั่งทำให้ชีนมาเหรอ
นะ แว่นโนบิตะคาร์เพนเตอร์
เออ
ไอแอมเงินตายเขาว่าหล่อไหม
ขนมอะเอาอะไรบ้างขนมพี่เขาให้เอาไหนบ้าง
เซิร์ฟเซิร์ฟอันนี้ปอมปอมเซิร์ฟทำตามาเปล่า
อ่ะหยิบอยากได้ไหนหยิบ หยิบใส่ถุง
อ๋อ
อ่ะอ่ะนี่โกต๋องโกต๋องแบ่งให้น้องนะ
ผมรู้แล้วครับ
เดี๋ยวก่อนโกต๋องแบ่งขนมให้น้องนะ
เออ
อ่ะสองอัน แล้วเดี๋ยวไปเอาไปให้เอาไปเอาเอาไป เอาให้บางเก็บให้นะ
ทางพวกนั้นมันมีตังค์มันไม่กินแล้วว่าเหลือแต่กิน
ไม่กินอ่ะขนมแบ่งให้น้องมั่งตัวเองกินหมดหรอกอ่ะ
มัน กิน มัน
แค่นี้ อันนี้ของท่านอันนี้แบ่งให้น้อง
เออเดี๋ยวผมอยู่นี่
ของท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาถุงให้
แล้วมันเวลากินเนี่ยเออผมกินเลยนะครับเออบอกบอกเลย ผมกินเลยนะครับเดินกินน้ำ น้ำส้ม
อ่าอันนี้ของท่านเดี๋ยวให้เล็กเก็บให้ไว้กิน
แต่มันเกิดว่าเออเออนี่ของผม
อันไหนให้น้องอีก
ไม่เอาของผมนี่
ไม่ให้อันนี้ของผมนะอ่ะโหเหมือนลูกเลยกู
แซลมอน
เหมือนเลี้ยงลูกเลย
แซลมอนไม่ใช่ลูกพี่นะ
มอนดูอะไร
ดูหอพัก
ดูหอพัก อ่ะอันนี้ของท่าน
จะตก
ของท่านเก็บอันนี้ของม่อนเก็บม่อน
ห้องอะไรอ่ะ
ดูนี่ก่อนนี่ม่อนนี่คุยก่อนตอนนี้จิตใจอ่ะ
ที่อะไรของ
อันนี้เขาให้เจ๊อันนี้ให้เจ๊นะ
เขาตาย เดี๋ยวตาผมเยอะเขาจะสร้าง คนรวมด้วย
อันนี้ของมันมาตก
เออมาตก
เดี๋ยวไปเอาไปด้วย
ตอนนี้ผมเรียน
มันย้อนหลัง
เดี๋ยวจะดูภาพยนตร์แล้ว ที่ผมจำฉากเดี๋ยวเล่าฟังว่า
ม่อนสบายดีไหมบอก เอฟ ซีม่อนสบาย
สบายสบายสบาย
นี่มันจะดูไดมอนด์หรือ
สบายดีไหม
สบายดี
อะไรเขาเล่นถ่าย
สบายดีสบายดี
เอกคุงสบายดี
โดเรมอน
สบายสบายดี
ไหม
จริง สบายดี
กินน้ำก่อนกินน้ำ
แต่นี้เขาเล่น
วันเกิดที่อะไรวันเกิดเราวันที่อะไร
จุลายจุลายยี่สิบ
นี่เป็นไงจุฬายี่สิบ
จุลายนี่
กินน้ำกินน้ำกินน้ำเอ้ย
จุลายนี่อิน
กินน้ำอ่ะกินน้ำไป
ดูอ่ามีมีภาพอะไรบ้างอ่ะ
ตาไทยไทยสามสิบ
อันนี้
ห้องกะปิมี
นี่
จุลาย
ภาพอะไร
ฝาก
นี่เอ็นเน่อะไร
ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
นี่ก้อนนันกะนะ
อย่าเดินทางบ่อยแล้วก็
แล้วมันกะ
แต่ก็ยัง
สวัสดีตอนเช้า
อ่ะ
ไทยระเบิด
ก็ยังเป็นห่วงเขาแหละแต่ไม่เป็นไรมันมีเล็กมีอะไรดูแลไงอ่ะนี่ สวัสดี เอฟ ซี หน่อย
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีก่อนสวยๆม่อนวางก่อนสวัสดี เอฟ ซี
สวัสดีเอฟซี
เขาในว่านะ
ฝากช่องชื่ออะไรฝากช่องใคร
เราต้องกดกล่อง
แล้วอีกชีวิตพี่ชอบเดินทาง
ที่ที่เราเดินทาง
ฝากช่องด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์
ฝากกดแชร์กดไลค์
เอาเราพูดเองเลยเราฝากกดช่องใคร
พูดไทยไม่ค่อยชัดครับ
พูดภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเหรอ
ได้
ญี่ปุ่นก่อนได้ไหม
ญี่ปุ่นก็ได้
ญี่ปุ่น
อ่ะฝากช่องใคร
こんにちはね
โอ้โหเขาไล่นกอ่ะเอาเอานี่
อะไรวะเธอบอกว่าเธอคะ
นี่นี่อยู่นี่อ่ะพูดฝากเป็นภาษาญี่ปุ่น
นิปปอนแลงเวจ นิปปอนแลงเวจอ่าあの夢ですねたまにあなたはですかこんにちはですねอ่าไรเดอร์ไรเดอร์ทูสิทธิพรปันชิมไรเดอร์ทูสองชิมพิชิตชีวิต
ตบมือ
พิชิต
มันตบมือ
พิชิตพิชิตชัยปันฉิมด้วย
เออใครวะพิชิตชัย
อ่า ยากกันนะ
อยากบอกมีอยากพิชิตชัยด้วยโอ้โหโอเคสวัสดีครับตีสวัสดีเอาสวัสดีบอกลาเอสบ๊ายบายไว้เจอกัน
บาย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 
こんにちはเพราะต้อง